ลมเย็นพัดโชยมาเบาๆ แสงจันทร์ส่องลงบนผิวน้ำในคลองเก่า ฉันนั่งอยู่ริมท่าน้ำไม้ที่บ้านยาย บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร คลองนี้มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยค่ะ ยายเล่าให้ฟังตั้งแต่ฉันยังเด็ก เรื่องผีพรายในคลองเก่า ผีพรายที่คอยหลอกหลอนผู้คน เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านวล เธอเป็นคนสวยมาก ใครๆก็หมายปอง แต่สุดท้ายนวลกลับถูกทิ้งอย่างไม่ใยดี เธอเสียใจมาก จนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยการกระโดดลงคลอง หลังจากนั้น คลองแห่งนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงหัวเราะคิกคัก เสียงคนร้องไห้ และบางครั้งก็เห็นเงาตะคุ่มๆในน้ำ ยายเคยเล่าว่า ตอนเด็กๆ แกเคยเห็นผีพรายนวลด้วย แกบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีด ลอยอยู่กลางคลอง จ้องมองมาที่แก ด้วยสายตาเศร้าสร้อย ยาย ยายเห็นจริงๆเหรอ ฉันเคยถามยาย เออ เห็นจริงๆ แกเอ๋ย น่ากลัวจับใจ ยายตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีพรายนวลมีมากมาย บางคนบอกว่าถ้าใครไปว่ายน้ำในคลองตอนกลางคืน จะถูกผีพรายดึงขาลงไป บางคนบอกว่าถ้าใครทำของตกน้ำจะถูกผีพรายเอาไปซ่อน ฉันเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นฉันมาหายายที่บ้าน ฉันนั่งเล่นอยู่ริมคลองคนเดียว ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นๆ แสงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า อยู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้แว่วๆมาจากในคลอง ฉันเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ ฉันมองไปในคลอง เห็นเพียงผิวน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ แต่เสียงร้องไห้ก็ยังดังอยู่ ใคร ใครน่ะ ฉันถามออกไปเสียงสั่น ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาจับที่ข้อเท้า ฉันตกใจมาก กรี๊ดออกมาสุดเสียง ฉันพยายามดึงขาตัวเองกลับ แต่เหมือนมีใครดึงฉันไว้แน่น ฉันมองลงไปในน้ำ เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ฉันกลัวจนตัวสั่น ฉันพยายามดิ้นให้หลุด แต่ก็ไม่เป็นผล ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดึงลงไปในน้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันร้องตะโกนสุดเสียง โชคดีที่ยายได้ยินเสียงฉัน ยายรีบวิ่งออกมาจากบ้าน พร้อมกับไม้เท้าในมือ ยายฟาดไม้เท้าลงไปในน้ำเสียงดัง ออกไป ออกไปจากหลานฉัน ยายตะโกน ทันทีที่ยายฟาดไม้เท้าลงไปในน้ำ เงาในน้ำก็หายไป แรงที่ดึงขาฉันไว้ก็หายไปด้วย ฉันรีบกระโดดขึ้นจากท่าน้ำ วิ่งเข้าไปกอดยายแน่น ยาย หนูเห็น หนูเห็นผีพราย ฉันพูดด้วยเสียงสั่น ยายกอดฉันไว้แน่น แล้วลูบหัวฉันเบาๆ ไม่เป็นไรไร ยายอยู่นี่แล้ว ยายตอบ หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่กล้าไปนั่งเล่นริมคลองคนเดียวอีกเลย ฉันเชื่อแล้วว่า ผีพรายในคลองเก่ามีอยู่จริง เรื่องนี้สอนให้ฉันรู้ว่า เรื่องเล่าต่างๆที่เราได้ยินมา อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องโกหกเสมอไป บางทีมันอาจจะมีเรื่องจริงซ่อนอยู่ได้ และเราก็ควรจะเคารพสถานที่ต่างๆ ที่มีเรื่องเล่าขานต่อกันมา เพราะบางทีเราอาจจะเจอดีเข้าสักวัน ดังนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่คลองเก่า ก็อย่าลืมระลึกถึงเรื่องราวของผีพรายนวลนะคะ และที่สำคัญ อย่าไปว่ายน้ำตอนกลางคืนเด็ดขาด ด้วยความเป็นห่วงนะคะ